ทำไมผอมแต่มีพุง คนผอมที่กินยังไงก็ไม่อ้วน แต่มีพุงเยอะเป็นไปได้ค่ะ เพราะถ้ากินมากเกินไปนะคะ ร่างกายใช้ไม่หมดค่ะ สะสมพลังงานที่เหลือใช้ไปเป็นไขมันในร่างกายค่ะ แต่คนผอมค่ะ เขาไม่มีเซลล์ไขมันนะคะ ไม่เหมือนคนอ้วนค่ะ ดังนั้นพลังงานส่วนเกินนะคะ ร่างกายก็เลยยัดเอาไปเป็นไขมันช่องท้องค่ะ ซึ่งเทียบกันแล้ว ไขมันที่ถูกเอาไปเก็บเป็นไขมันช่องท้องเนี่ย อันตรายและน่ากลัวมากกว่าไขมันสะสมที่ถูกเอาไปยัดเก็บไว้ในเซลล์ไขมันนะคะทุกคน ไขมันช่องท้องค่ะ เป็นไขมันที่อันตรายมากๆนะคะ เพราะเป็นไขมันที่อาศัยอยู่ชั้นในสุดเลยค่ะ และไขมันพวกนี้ค่ะ จะไปเกาะอยู่ในอวัยวะต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะไปพอกที่ตับนะคะ พอกที่ไตนะคะ พอกที่ปอด พอกที่หัวใจนะคะทำให้อวัยวะพวกนั้นนะคะ มีการอักเสบและมีการเสื่อมค่ะ ลดพุงนะคะ ลดโรคได้จริงๆค่ะ มีหนึ่งวิธีค่ะ ที่ลดไขมันช่องท้องได้ค่ะ คือ ลดน้ำหนักค่ะทุกคน เริ่มต้นจากลดการกินแป้ง น้ำตาลและของทอดค่ะ อาหารที่ให้พลังงานสูงๆนะคะ พวกขนมหรือเบเกอรี่ต่างๆนะคะ แล้วเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนไปกินอาหารที่ให้พลังงานต่ำและมีใยอาหารสูงๆค่ะ หรืออาหารธรรมชาตินะคะ ดูคลิปการเลือกกินอาหารธรรมชาติได้ที่คลิปนี้ค่ะ